สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการไว้เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะเด็กนักเรียนที่ยากจนในประเทศไทยของเรานั้นก็ยังมีอีกมากมายในหลายจังหวัดนะคะ บางก็ขาดหนังสือเรียน ขาดเสื้อผ้านักเรียน ขาดอุปกรณ์เครื่องเขียน ขาดรองเท้าถุงเท้า ขาดอุปกรณ์กีฬา และปัจจัยอีกหลาย ๆ อย่างค่ะ ดังนั้นทางรายการ Voice เสียงประชาชนของเรานะคะ ได้ร่วมกับชมรมบุญถาวร ซึ่งเป็นทีมข่าวของเราได้จัดซื้อรองเท้านักเรียน ถุงเท้า รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องเขียนด้วยค่ะ ไปมอบให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนหนองขอนเทพนมจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เราจะไปดูบรรยากาศภาพของเด็กนักเรียนกันนะคะ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร และตามต่อด้วยเสียงสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
พูดกับพวกเรา จุดประสงค์ นะครับ พูดกับพวกเราว่าวันนี้มาจุดประสงค์อะไรนะครับ ที่มามอบทุนให้พวกเราเนี่ย นะครับ ขอตัวแทนนะครับ ขอตัวแทนทั้งหนึ่งท่านนะครับ
ใครได้ที่หนึ่งของห้องบ้าง มีที่หนึ่งแล้วก็ต้องมีที่โหล ได้ที่หนึ่งเนี่ย เอาแค่สมุดนะ ที่โหลได้รองเท้านะ ยอมรับยังที่โหลเนี่ย อ่านหนังสือก่อนสอบหลายวันไหม
หลายวันครับ 2-3 วันครับ
เวลาครูถามว่าเข้าใจไหมเคยยกมือไหม
ไม่เคยครับ
เวลาครูถามว่าไม่เข้าใจเคยยกมือไหม
เคยเป็นบางครั้ง
เคยเป็นบางครั้ง อย่างหนึ่งที่เด็กเรียนไม่เก่งแล้วจะเก่งขึ้นได้ ก็คือการตั้งเป้าหมาย
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปรบมือให้น้องด้วยครับ
ดิฉันในตัวแทนของ นักเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านหนองขอนเทพนม ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณพี่ถาวร ที่ ได้บริจาครองเท้าให้กับนักเรียนนะคะก็นักเรียนโรงเรียนหนองขอนเทพนมนี้ส่วนมากก็จะมีฐานะค่อนข้างยากจน นะคะ เด็กนักเรียนของเราทั้งหมด230คนนะคะตอนนี้ปัจจุบันก็มีเด็กยากจนซะ174คนนะคะก็เกือบ ส่วนมากแล้วจะมีฐานะยากจนนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะมีอาชีพรับจ้าง นะคะมีรายได้รายวันซะส่วนมาก ก็ในเรื่องของการแต่งกายนะคะนักเรียนก็จะมีรองเท้าใส่ ซึ่ง ได้งบประมาณมาจากรัฐบาลที่ช่วยเหลือในเรื่องของเครื่องแบบนักเรียนนะคะซึ่งนักเรียนที่นี่ก็จะได้รับทุกคนในส่วนงบประมาณที่ได้รับถ้าพูดถึงผู้ปกครองแล้วก็สามารถบรรเทาความเดือดร้อนได้ในส่วนหนึ่ง นะคะเพราะตอนนี้สินค้าทุกอย่างก็ราคาแพงไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนหรือว่า รองเท้าถุงเท้าต่างๆบางครั้งผู้ปกครองก็จะต้องเลือกว่าปีนี้จะซื้ออะไรนะคะปีหน้าจะซื้ออะไรก็ต้องแบ่งกันไปเพราะฉะนั้นรองเท้าหนึ่งคู่บางทีนักเรียนต้องใช้ถึง2ปี นะคะปีนี้ซื้อรองเท้าปีหน้าไปซื้อชุดนักเรียนปีต่อไปไปซื้อชุดลูกเสือเนตรนารีบางทีต้องผลัดกันลักษณะนี้เพราะฉะนั้น พอคุณชุดของคุณถาวรมาช่วยเหลือตรงนี้ก็เป็นการช่วยเด็กนักเรียนช่วยผู้ปกครองนักเรียน ให้นักส่วนหนึ่งนะคะที่ได้มีรองเท้าใส่โดยที่ไม่ต้องนำเงินที่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลมาใช้ตรงนี้ก็เอาไปใช้ตรงอื่นได้ก็ขอขอบคุณคณะของคุณถาวรไว้ณโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ ขอบคุณท่านผอ.ของเรานะฮะที่ได้กล่าวนะฮะให้ขอบคุณท่านคณะผู้ใจบุญนะครับก็ขอขอบคุณ คุณพี่นะครับได้ นำสิ่งดีๆมาให้พวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณท่านคณะพี่ถาวรนะที่มามอบของให้พวกเรานะครับ
วันนี้ ทางทีมงานรายการ Voice เสียงประชาชนแล้วก็ คุณถาวรซึ่งเป็นทีมงานด้วยกันวันนี้
ค่ะ
ได้นำอุปกรณ์มาให้นักเรียนนักเรียนที่นี่มีประมาณกี่คน
นักเรียนที่นี่มี230คนค่ะ
230 คนในฐานะของนักเรียนนี่เป็นยังไง
ก็เด็กส่วนมากก็จะยากจนนะคะเพราะว่าผู้ปกครองมีอาชีพรับจ้าง
ส่วนใหญ่เป็นอาชีพรับจ้าง
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนที่นี่รองเท้า ส่วนใหญ่จะขาด
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมีกัน
ค่ะ
วันนี้เนี่ยทางรายการพร้อมกับทีมงานของคุณถาวรเนี่ยเอารองเท้ามาให้ความรู้สึกอาจารย์เป็นไง
ก็ดีใจแทนเด็กนักเรียนนะคะ ดีใจแทนผู้ปกครองเด็กที่ ได้ ผู้ที่มีใจบุญนะคะ ที่มาช่วย เหมือนลดภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้ของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่า อย่างเด็กเขาได้รับงบประมาณจากรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ปีหนึ่ง360 บาท ซึ่งถ้ามาซื้อรองเท้าถุงเท้า
ก็จะ
ก็น่าจะได้แค่อย่างเดียว
ครับ
นะคะ พวกชุดนักเรียนชุดพละอะไรก็จะไม่ได้ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยผู้ปกครองของเรา
ครับ
ดูแลค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะ
ครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยจะมีขาดสิ่งของอะไรบ้างที่เราต้องการจะซื้อเข้ามาภายในโรงเรียน
ก็จะมีในส่วนของ ตอนนี้ที่โรงเรียนทำอยู่แล้วก็ยังขาดงบประมาณก็คือในส่วนของที่แปรงฟันเด็ก นะคะ ก็คือทางเรียนคิดว่าจะทำให้กับเด็กทุกชั้นได้มีที่แปรงฟัน
ครับ
ประจำแต่ละชั้นเรียน ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของศาลา
ครับ
สำหรับให้เด็กได้พักผ่อนนะคะ ก็ที่คิดไว้ตอนนี้ก็ยังอยู่สองอย่างนี้ค่ะ ที่คิดว่าจะทำก่อนค่ะ โรงเรียนก็ยังมีความต้องการความช่วยเหลือในอีกหลายๆด้านหลายๆเรื่องนะคะ ที่มันเกี่ยวกับความปลอดภัยของเด็ก
ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรั้วโรงเรียน ตอนนี้เรายังไม่มีรั้ว
อ๋อโรงเรียนไม่มีรั้วเลย
ค่ะ ยังไม่มีรั้วยังใช้รั้วชุมชนอยู่นะคะ
เป็นลวดหนามอยู่
ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ๋อไม่มีรั้วไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
เป็นรั้วชุมชน
มีแต่ป้ายหน้าโรงเรียนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ครับก็คืออยากจะฝากให้ประชาชนที่ดูรายการ
ค่ะ
อยากจะช่วยเหลือสิ่งใดก็ติดต่อไปยังอาจารย์ได้ที่เบอร์อะไรครับ
089-214-1927 ค่ะ
ครับ
หรือติดต่อโดยตรงที่โรงเรียนก็ได้ค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนบ้านหนองขอนเทพพนม ตำบลหนองปลาไหล อำเภอหนองปลือ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะบรรดาทีมข่าวนะคะก็ได้พูดคุยกับนักเรียน พร้อมกับมอบสิ่งของให้ตลอดจนฟังเสียงของผอ.นะคะ ในช่วงหน้าค่ะ เราจะมาฟังความรู้สึกของเด็กๆนักเรียนกันค่ะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร ที่พี่นักข่าวนั้นนำของมามอบให้และเขาต้องการอะไรนะคะ และตามต่อด้วยการเดินทางไปมอบสิ่งของให้กับผู้พิการ ซึ่งเขาเดินไม่ได้สำหรับช่วงนี้เราพักกันก่อนค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพนิดาทองนุ่มค่ะ
อยู่ชั้น
ป.6 ค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนบ้านนครเทพนมค่ะ
ครับวันนี้ทาง พวกพี่ๆได้เอารองเท้าถุงเท้าอุปกรณ์เครื่องเขียนมาให้เนี่ยมีความรู้สึกยังไง
ความรู้สึกดีใจค่ะ
ใจเนาะ รองเท้าของเราขาดไหม
ก็เริ่มขาดแล้วค่ะ
เริ่มขาดแล้วคิดว่าถ้าพ่อแม่ซื้อเนี่ยจะใช้เวลานานไหม
ก็น่าจะรอปีหน้าหรือเทอมหน้าค่ะ
ก็ต้องใส่ขาดไปก่อน วันนี้มีอะไรจะฝากไปถึงพวกพี่ๆไหมที่เขาเอาของเอารองเท้าเอาอุปกรณ์มาให้
ก็ขอบคุณพวกพี่ๆนะคะ ที่ได้มามอบรองเท้าให้กับพวกเรานะคะ
ดีใจครับที่พี่ๆได้นำรองเท้ามาให้ครับ ก็จะพวกผมก็จะนำไปใส่ให้ดีที่สุดครับ
ทีมงานไว้ประชาชนของเรานะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ นำสิ่งของดีๆเนี่ยอย่างเช่นรองเท้าหรืออุปกรณ์ต่างๆของนักเรียนเนี่ยครับมามอบให้แก่โรงเรียนที่ เขายังลำบากที่เขายังยากจนอยู่นี้นะครับปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ครับก็เกิดจากแรงศรัทธาของทีมงานของพวกเราทั้งหลายเนี่ยครับที่ได้ รวบรวมกันมาเนี่ยครับ
หลากหลายอาชีพครับผม
หลากหลายอาชีพครับ
หลายอาชีพด้วยแล้วก็ทีมงานของรายการด้วย
ครับผม
ครับแล้วก็ทีมงานของรายการด้วยครับสิ่งที่ทางโรงเรียนเนี่ยเขายังขาดอยู่นะครับตอนนี้เขายังขาดศาลาริมน้ำเพื่อจะให้
ใช่ครับผม
เด็กนักเรียนเนี่ยเขาได้มานั่งอ่านหนังสือตอนพักเที่ยงหรือว่าตอน ที่เขาพัก รับประทานอาหารกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องขอความอนุเคราะห์จากท่านทั้งหลายนะครับ ได้ร่วมกันบริจาคครับ ให้กับทางโรงเรียน ที่ผมบอกไปนะครับ ราคาก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับก็ขอเชิญทุกท่าน ติดต่อได้ที่ผมก็ได้หรือทีมงานของ วอยเพื่อประชาชนก็ได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 9832 989 ครับเดี๋ยวเราจะมี ของไปมอบให้ผู้พิการนะครับก็มีอีก2ท่าน ครับก็อยู่เลยนี้ไปประมาณสัก2 กิโลครับ
ครับ
ครับท่านแรกก็จะเป็นผู้พิการ
การอะไรบ้างครับผม
ทางขาคือขาท่านลีบ
ครับ
แล้วอีกท่านเป็นผู้หญิง ตาบอดครับตาบอดที่เกิดจาก น่าจะเกิดจากต้อหินครับก็อยู่เลยนี้ไปประมาณสัก2 กิโลครับ
ก็คือประกอบอาชีพอะไรไม่ได้
ประกอบอาชีพอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะว่า เขาลำบากอยู่ด้วยความยากไร้อยู่ด้วยเงินของคนแก่ครับ
อ๋อเงินทางรัฐบาล
รัฐบาลที่มอบให้ครับแล้วก็เงิน
พิการ
ผู้พิการด้วยครับ
ครับผมผู้ใหญ่องค์อาจมั่งคั่งนะครับผู้ใหญ่พื้นที่หมู่8อำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีครับชมรมพี่ถาวรนะครับชุดนี้ครับก็มาช่วย ในด้านของหมู่บ้านนะครับก็มีหลายส่วนครับ ยกตัวอย่างโรงเรียนครับก็มีทุนการศึกษานะครับแล้วก็ มี งัวถ่ายชีวิตนะครับโคกระบือนะครับแล้วก็มีทุนมอบให้โรงเรียนพร้อมอุปกรณ์ นะครับในด้านโรงเรียน นะครับในด้านชุมชนนะครับก็มี ความ ร่วมมือนะครับระหว่างชุมชนเพื่อสอบถามว่าในพื้นที่ต้องการอะไร นะครับทางคณะชมรมพีตะวันก็หางบประมาณมาช่วย
จัดมาช่วยอยู่ตลอด
ครับจะมาช่วยอยู่ตลอดครับ
เที่ยวที่แล้วเนี่ยเป็นวัว19ตัวเนี่ยถึงชาวบ้านหมดเรียบร้อย
ถึงหมดทุกท่านครับ
19ตัวนี้รับหมดแล้ว
ครับหมดเรียบร้อยแล้วครับ
นำไปเลี้ยงไปแพร่พันธุ์ขยาย
ครับเรียบร้อยครับอยู่ในพื้นที่หมดครับ
เรียบร้อยหมด วันนี้มีรองเท้ากับอุปกรณ์เครื่องเขียนมาเนี่ยท่านผู้ใหญ่คิดว่ามันช่วยเหลือในส่วนของนักเรียนเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ในด้านส่วน นักเรียนนะครับก็ อย่างน้อยนะครับเด็กในพื้นที่ของผมนะครับก็ ในด้านการ ไปมาครับมันไกล
ครับ
นะครับอย่างน้อยครับเด็กได้มีรองเท้าใส่
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างน้อยนะครับสมุดดินสอนะครับก็ยังได้ใช้นะครับทุนกับพ่อแม่นะครับในด้านการซื้อ นะครับก็ขอขอบคุณ คณะท่านวณที่นี้นะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เทพครับผม
เอามาให้ลุงนะครับ
นี่จากกรุงเทพครับผมวันนี้ จากรายการ Voice เสียงประชาชนด้วยครับผมได้มามอบของให้แล้วครับผมจากทีมงานครับผม
ตอนนี้คุณลุงอายุ 70 นะครับ แล้วก็อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยเพียงคนเดียว
ครับ ครับ
นะครับ ก็ทำมาหากินก็สามารถหุงข้าวทำอาหารด้วยตัวเอง
ครับ
นะครับ ส่วนเพื่อนบ้านก็
ทำเองลงไม่ได้ ก็เอาแตรถอย่างเดียว
ไปไหนก็ไม่สะดวกนะครับเพราะว่า
แล้วนี่ก็มีแผลเกี่ยวกับอะไรครับผม
ใช่
แผลมันขูดแล้วนี่ครับ
รถ
มีราง
แล้วรู้สึกว่าลุงปลูกผักอะไร ทานด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ปลูกมะเขือปลูกอะไรปลูก
ทำเองปลูกเอง
ปลูกมะเขือปลูกเอง
เองครับ
ทำยังไงครับผม
ก็อยู่บนรถนี่อยู่บนรถนี่ก็จอบ
สาธิตเลยไหมสาธิต
ค่ะความลำบากของผู้ที่พิการทางขาที่ต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากมาหลายปีจนทางรายการของเราได้ไปพบแล้วก็ได้มอบสิ่งของให้เอาไว้ยังชีพนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะมาฟังเสียงของผู้ใหญ่บ้านหมู่10ค่ะว่าเขาได้ช่วยเหลืออะไรกับผู้พิการท่านนี้บ้างนะคะตลอดจนเราจะเดินทางไปมอบสิ่งของให้กับผู้พิการตาบอด1รายค่ะพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
สวัสดีครับ ชื่อยันครับ นามสกุลเทียบบุญทศครับ ผมก็ปลูกผักกินเบิ่งอะไรเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
เราโดนอะไรมา
ผม เป็นมาจากเรือนจำครับ เป็นที่ตีกวนหัวครับตวนเส้นใหญ่ครับ
ครับ เป็นโซ่เส้นใหญ่เลย
ครับ
ตีสองขา
ตีสองขา
อ๋อ แล้วคือ3 ปีนี่ใส่ไว้ติดๆเลย
3 ปีนี่ไม่เคยถอดเลยออกติดเลย
อ๋อ มันก็เลยเสียดสีที่ขา
ครับจนส่งไปวังขวงแล้ว เขาจะตัดออก
แล้วทำไมถึงเดินไม่ได้ มันมีความรู้สึกยังไง
ตอนที่อยู่วังขวงก็ยังเดินได้อยู่ แต่เขายังไม่ทันถอดกวนนะ ทีนี้เขาส่งมาของไผ่ราชมาเนี่ย
อ๋อโคราช
ครับ ครับ
แล้วส่งมาคลองไผ่แล้วมาถอดตวนที่นี่
ครับมาถอดตวนพอมาถอดตวนแล้วมาอยู่ได้2 ปี ผมนั่งแต้มพักอยู่ ผมปลูกผักอะไรเรียนจำไหม
เรือนจำครับผม
ครับ ผมปลูกผักขาย ทีนี้ก็ พอลุกขึ้นอย่างนี้ล้มเลย
อ่า
ไปไม่ได้เลยทีนี้ตั้งแต่นั้น
มันไม่ได้เกี่ยวกับเราหน้ามืดไปใช่ไหมหมายถึงว่าล้มเพราะว่าขาไม่มีแรง
ครับ
อ๋อ
ขาไม่มีแรง คุกคอขึ้นไม่ได้ เขาไม่ยกขึ้นจนทีนี้เขาเอาไปโรงพยาบาลในคุก
อ๋อในเรือนจำมีโรงพยาบาล
ครับ
แล้วเป็นยังไงต่อหมอว่าไง
หมอก็ว่าความดันว่า
อ๋อหมอบอกว่าเป็นความดัน
จ้ะ
ไม่ได้ระบุว่าเป็นเพราะเราตีตวนไม่ได้พูดอย่างนั้น
เขาไม่พูด
อ๋อ
เขาไม่พูดอะไรนะถึงเป็นไงได้เขาก็ไม่พูด
อืมแต่ความคิดของลุงเอง
ความคิดของผมเองว่า ตีกวนนี่มันเสียเส้น
เสียเส้นครับผม
อ๋อมันทำให้เส้นเราเสียไป
ครับ ครับ
มันรัดเลยเหรอ
มันไม่รัดดอกมันก็หันได้ไหมครับ เขาออกติดมันก็หันได้
มันหนักไหมครับผม
หนักครับ
ลักษณะมันหนักแล้วมันคงกดเส้นด้วยละประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ แล้วก็เอาเชือกผูกติดเอวนี่
อ๋อผูกที่เอวด้วย
นั่นเนี่ยเอาเชือกผูก มันไม่ตีจะตุ่ม
ครับ
ไปกดที่ตะตุ่ม
ครับ
รายการ Voice เสียงประชาชนเนี่ย เอาข้าวสารอาหารแห้งมาช่วย
ครับ
บรรเทาความเดือดร้อนส่วนหนึ่ง
ครับครับ
มีความรู้สึกไง
ภูมิใจครับ
ยังมีคนที่ยังมองเห็นคนอย่างเรา
ครับ ครับ
ซึ่งพิการ
ครับ
แม้จะอยู่ไกลถึงจังหวัด กาญจนบุรี รายการก็มาช่วยเหลือ
ครับ
มีอะไรจะฝากไปถึงรายการไหมครับ
ขอบคุณ ทุกๆคนเนี่ย ขอ ให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้มีไปทุกคน
ครับ
ที่มาช่วยเหลือ
ครับผมผู้ใหญ่บัญชาจีนันภัยนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านเทพมงคลครับหมู่12ครับ
ครับ อยากทราบการสร้างบ้านด้านหลังเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นบ้านที่ทางของหน่วยงานรัฐเนี่ยให้มาเนี่ย
ครับ ครับ
เขาให้มาแบบไหนอย่างไรครับ
เขาให้งบซ่อมแซมของ บ้านผู้พิการนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ผม บอกทางเทศบาลว่าผมของบมาและขออุปกรณ์มาสร้างบ้านเองครับ
ครับ
โดยการให้ผู้ช่วยแล้วก็ชาวบ้านมาช่วยกันทำ
ครับ
ไม่มีค่าแรงครับ
ครับ
มีแต่ค่าของมาอย่างเดียวครับ
เขาให้มาเขาถามไหมว่าเอาไปให้ส่วนไหนของในชาวบ้านในอำเภอนี้ตำบล
ก็ ทางเทศบาลครับมี หนังสือมาว่าบ้านคนพิการคนไหนที่ว่า
ควรจะสร้าง
แย่ที่สุดครับควรจะได้และไม่มีที่อยู่อาศัยครับ
ฮะ
ครับ
ก็เลย หาชาวบ้านในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านก็เอากำลังมาช่วยกันสร้าง
ครับ ช่วยกัน ครับ
ไม่มีค่าแรงใช้เวลาสร้างกี่วัน
ประมาณครึ่งเดือนครับ
ครึ่งเดือนสร้างเสร็จ
ครับ
แล้วถังน้ำใบด้านหลังเนี่ยเป็นของเทศบาลหรือเปล่า
ครับ ของเทศบาลครับภัยแล้งครับ
อ๋อ ก็นำมาให้เหมือนกัน
ครับผม
ทางผู้ใหญ่ได้ ดูแลเรื่องเงินทดแทนคนพิการเนี่ยตรงนี้เป็นยังไงฮะช่วย
ตอนนี้ก็มีเงินผู้พิการและผู้สูงอายุครับ
อ๋อ ของคุณลุงนี้
ครับของคุณลุงครับ
ก็คือมีการช่วยเหลืออยู่ทุกเดือนอยู่แล้วไม่เคยขาด
ครับเริ่มตั้งแต่ที่มาอยู่เลยครับที่ว่าทำเสนอเทศบาลไป
ครับ
ขอบัตร คนพิการแล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
อืม
ได้สองอย่างเลยทุกเดือนครับ
ครับ ตอนนี้ทางรายการก็
ก็จะรวบรวมปัจจัยครับผม
จะรวบปัจจัยนะครับ
ครับผม
อ้าวชาวบ้านช่วย100 บาท
ครับผม 100 บาทครับผม รวบรวมครับผม300 400 600 700ครับผม700 บาทครับผม ก็ได้ทั้งหมด700 บาทครับผม
700 บาทอีกส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยช่วยเหลือคุณลุงนะครับ
ครับผม ครับคุณลุง ครับผม
วันนี้มากัน100 กว่าคนครับ
จ้ะ โอ้มาห้ายายกันเยอะแยะเลย
ซื้อขนมซื้อข้าวสารมาฝาก
โอ้ย
วันนี้ออกทีวีด้วยนะตอนนี้เราถ่ายรายการทีวีอยู่นะ
ทหารมาด้วยนี่พาทหารมาเยี่ยม
ทำไมถึงจะเห็นล่ะ พระคุณเอ้ย
ฟังเสียงเอาฟังเสียงเอาครับ คิดถึง
ยายรับเงินคนแก่เดือนเท่าไหร่ครับ ยายเงินผู้สูงอายุอ่ะ
500 500 600
ขึ้นตามอายุครับ
ขึ้นตามอายุครับ
ขึ้นตามอายุ
เพราะฉะนั้นยายต้องอยู่รับถึงพันนะครับ
จ้ะโอ้จำพรปากเอ้ย
เพราะว่าถ้าถึงพันเนี่ยคือยายอยู่100 ปีไงครับ
อายุจาก100 กว่าปี
แล้วผมจะมาเยี่ยมยายบ่อยๆ
จ้ะ
ตอนนั้นถ้ายาย100ผมก็ประมาณสักเท่าไหร่นะ
นี่ทีเนี้ยคนที่มากี่คนนี่เนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
คนนี้เคยมาไหม
เนี่ย
จำได้
นี่มาคู่คนเนี้ย
อีกคนหนึ่งนี่คนนี้เมื่อกี้เนี่ย
คุณยายทำไมถึงตาถึงได้บอดครับ
เพิ่งมา
จ้ะเขาว่าเป็นไอ้ต้อหินนะ
แล้วไม่ได้ไปรักษาอะไรไง
โอ้ยไปยัน พระพุงพระโหนเหมือนนู้นนะ
มันไม่หายได้ไงครับ
เขาไม่ทำให้หม้อยายเขาว่า
เป็นยังไงครับผม
เข้มทิมว่าทิมเลยพอกระพริบตาแล้วเขาว่า
เขาว่า
เขาบอกว่าโรคไม่ได้
เพราะต้อหินจะลอกไม่ได้ครับ
เขาว่าโลกกระโบดไหมโลกกระโบดหม้อยาย
ลอกกระโบดครับ
แล้วบอดมากี่ปีแล้วครับคุณยาย
4 ปีค่ะเนี่ย
4 ปีแล้วครับผม มองไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับผม
จ้ะ
แล้วเวลาเดินเวลาอะไรแล้วยายอาศัยความจำหรือว่า
ก็ใจความจำไม้กระเท้าเที่ยวเคาะคลำไม้ก็คลำ ปลื้มใจดีใจลูก ดีใจชื่นใจนึกว่าโอ้ นึกว่าเขามาโปรดตีนเลย
ครับผม
นึกว่า มาโปรดตีน
วันนี้เราไปทำภารกิจอะไรมาบ้างวันนี้
เริ่มต้นจากตอนเช้านะครับเราได้ไปมอบรองเท้าให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนหนองขอนเทพนมนะครับ จำนวนทั้งหมดเนี่ย99 คู่ด้วยกันนะครับเริ่มจากตอนเช้าหลังจากนั้นก็ได้มีการมามอบช่วยเหลือ ผู้พิการนะครับนั่งรถเข็น ก็ต้อง ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมรวมถึงรายการ Voice เสียงประชาชนในครั้งนี้ด้วยนะครับ
กับคุณยายที่
ล่าสุดนะฮะเราได้มาถ่ายทำชีวิตความเป็นอยู่ของคุณยายซึ่งคุณยายนานะครับ อายุ 73 ปีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ท่านผู้ชมที่ได้ดูรายการ Voice เสียงประชาชนนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้าท่านได้ดูรายการนี้แล้ว อาจจะเสียสละเงินส่วนตัวหรือสิ่งของที่จะช่วยเหลือผู้ลำบากยากไร้ ทางชมรมบุญถาวรของเราจะไปมอบให้กับผู้ลำบาก ทั่วประเทศนะครับวันนี้ทางชมรมบุญถาวรก็ได้ขอบคุณรายการ Voice เสียงประชาชนเป็นอย่างยิ่งที่มาถ่ายทำรายการในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะนักเรียนที่ยากจนบุคคลที่พิการนะคะยังมีมากมายอยู่ทั่วประเทศค่ะพวกเขายังรอความช่วยเหลือจากพวกเราอยู่นะคะในวันนี้ทางรายการก็ได้มอบสิ่งของรวมไปถึงเงินเล็กๆน้อยๆให้กับเขาเอาไว้ยังชีพค่ะแล้ววันนี้นะคะรายการของเราก็รู้สึกดีใจมากค่ะและอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะบริจาคสิ่งของหรือเป็นเงินก็ได้ให้กับพวกเขาเหล่านี้สามารถโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยค่ะคือเบอร์ 086 533 6136 นะคะทางรายการของเราก็ยินดีที่จะนำสิ่งของของท่านไปมอบให้พร้อมกับออกอากาศว่าเป็นของผู้ใดบริจาคเข้ามาค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทีมงานชมรมบุญถาวรนะคะที่ร่วมแรงร่วมใจกันในครั้งนี้แล้วก็ครั้งต่อๆไปค่ะและทางรายการของเรานะคะก็ขอฝากบอกบุญไปยังคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะว่ารายการของเรานั้นจะร่วมกับพุทธศาสนิกชนซึ่งนำโดยผู้บังคับการกองปราบปรามนะคะจัดตั้งองค์พระป่าสามัคคีขึ้นเพื่อหารายได้สร้างหลังคาพระพุทธเจ้า5พระองค์ณสำนักปฏิบัติธรรมจังหวัดเลยซึ่งเราจะทอดพระป่ากันในวันที่5พฤษภาคม 2556 ค่ะจึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญกันสามารถโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรืออยากจะนำเสนอเรื่องใดที่เป็นประโยชน์กับสังคมก็สามารถโทรมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้หรือเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ